ความสุขของพระนิพพานเนี่ยคือความสุขจากการพ้นทุกข์ นะ ไม่ใช่ความสุขจากการสร้างภาวะอันใดอันหนึ่งขึ้นมา ความสุขจากการถือศีล ความสุขจากการทำสมาธิความสุขที่เราเกิดปัญญาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องอะไรนะ เป็นความสุขที่ยังเกิดในภพอยู่ในภพ มันเป็นความสุขนะมหาศาลนะถ้าเทียบกับชาวโลก สุขสุขดิบดิบนะ ความสุขของศีลของสมาธิของปัญญาเหนือกว่า แต่ยังเป็นโลกียะอยู่ นะ ความสุขของมรรคผลนิพพานนะมันเป็นโลกุตระ โดยเฉพาะความสุขของพระนิพพานนั้นไม่มีอะไรเหมือน ท่านท่านไม่ค่อยเรียกว่าความสุขเลยซ้ำไป ท่านเรียกว่ามันพ้นทุกข์ไป อะไรเรียกว่าทุกข์ขันธ์นั่นแหละคือตัวทุกข์ จิตมันวางขันธ์ได้เรียกว่ามันพ้นทุกข์นะ พอพ้นทุกข์เราไม่ต้องพูดถึงนิพพาน นิพพานมันอยู่ต่อหน้าต่อตาอยู่แล้ว นิพพานไม่มีขันธ์นะ ไม่มีดินน้ำไฟลมไม่มีพระอาทิตย์พระจันทร์ไม่มีกลางวันกลางคืน นิพพานไม่มีความปรุงแต่ง นะ ไม่ใช่สิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมา ศีลยังเป็นความปรุงแต่งสมาธิยังเป็นความปรุงแต่งปัญญายังเป็นความปรุงแต่งยังเป็นโลกียะ มีได้ก็เสื่อมได้ประมาทไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องทำสม่ำเสมอ ตรงที่เกิดอริยมรรคนะเกิดชั่วขณะแล้วก็ดับ เกิดอริยผลสองสามขณะแล้วก็ดับนะ ในตรงพระนิพพานเนี่ยไม่เกิดไม่ดับ นึกถึงนั้นก็ มีความสุขนะ เป็นสุขเพราะพ้นความปรุงแต่ง สุขเพราะพ้นความยึดถือ สุขเพราะเข้าถึงธรรมแท้นะ จิตแท้ธรรมแท้มันสัมผัสกัน เนี่ยคือสิ่งที่จะเป็นรางวัลนะให้พวกเรา